ให้ไปกดไลก์ในสตอรี่ ฉันจะดูดี ฉันจะรีเกอร์
โอ้
เพราะฉะนั้นลงกลอนสด เพราะฉะนั้นถ้าเฮาจะหื้อกำลังใจ๋คนตี้อยู่ตังหน้าเฮาเนี่ย ต้องลงกลอนหื้อเป๋น ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋ใผตี้มาแอ่วน่าน ชีวิตสุขสำราญ ก๋านงานหื้อก้าวหน้า หื้ออยู่มีใจ๋ ไปตังใดก็มีโจคเน่อ ถูกเลขถูกหวยรางวัลตี้ 1 สักสองใบ
สาธุ
คะแนนถูกเด้อเนาะ เดินทางไปตังใดก็ปลอดภัยทุกแห่ง สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเน่อเจ้า คนน่านเมืองน่าน ยินดียิ่งแล้ว
เซ้ย เซ้ย